เวลาที่เราไม่สบาย ปวดหัว ตัวร้อน เป็นแผลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำไมคนสมัยก่อนหรือแม้แต่ตอนนี้เองเราถึงยังใช้พวกพืช พวกสมุนไพรมารักษาอาการเหล่านั้นได้ คือมันน่าคิดนะ ว่าทำไมในใบไม้ ในรากไม้ ในดอกไม้ ถึงมีสารที่ออกฤทธิ์กับร่างกายเราได้ขนาดนั้น มันเหมือนกับว่า ธรรมชาติหรือใครสักคนจงใจสร้างมาให้เราเลยหรือเปล่า แบบว่าอ้าวมนุษย์ ถ้าเจ้าปวดหัว จงไปเด็ดใบต้นนี้มากินซะนะ อะไรแบบนั้นเลยเหรอ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันแบบง่าย ๆ ดีกว่า เอาคำถามแรกก่อนเลย ทำไมสมุนไพรถึงรักษาเราได้ พระเจ้าสร้างมาให้เราใช้เหรอ ถ้าจะตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยก็คือ ไม่เชิง พืชมันไม่ได้สร้างสารพวกนี้มาเพื่อเราหรอกนะ แต่มันสร้างขึ้นมาเพื่อตัวมันเอง ลองจินตนาการดูนะ ถ้าเราเป็นต้นไม้ เราขยับหนีไปไหนไม่ได้ แดดร้อนก็ต้องทน แมลงจะมากินก็ต้องยอม สัตว์ใหญ่จะมาแทะเล็มก็หนีไม่ได้ ฟังดูน่าเศร้านะ แต่พืชมันมีวิธีเอาตัวรอดของมันครับ มันคือการสร้างโรงงานผลิตอาวุธเคมี ขนาดย่อมๆไว้ในตัวมันเอง สารเคมีที่พืชสร้างขึ้นมาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกคือสารที่จำเป็นต่อการเติบโตโดยตรง เช่น คลอโรฟิลที่ใช้สังเคราะห์แสง อันนี้ basic แต่กลุ่มที่ 2 นี่แหละ คือพระเอกของเรา เขาเรียกว่าสารทุติยภูมิ ชื่ออาจจะดูวิชาการไปหน่อยนะ แต่พูดง่ายๆมันคือสารที่ไม่ได้จำเป็นต่อการเติบโตโดยตรง แต่มีไว้เพื่อป้องกันตัวและสื่อสาร อย่างเช่น สร้างรสชาติแย่ๆ พืชบางชนิดสร้างสารที่มีรสขมจัดๆ หรือฝาดลิ้น สารแทนนินในใบชาเนี่ย เพื่อให้สัตว์ที่มากินรู้สึกว่า อี ไม่อร่อยเลย แล้วจะได้ไปกินต้นอื่นแทน สร้างสารพิษ อันนี้ตรงไปตรงมาเลย สร้างสารที่เป็นพิษต่อแมลงหรือเชื้อราโดยเฉพาะ อย่างคาเฟอีนในเมล็ดกาแฟเนี่ยสำหรับเรามันคือเครื่องดื่มปลุกสมองใช่ปะแต่สำหรับแมลงหลายชนิด มันคือยาฆ่าแมลงดีๆ นี่เองทำให้แมลงชักกระตุกแล้วก็ตายไป สร้างความเจ็บปวด นึกถึงพริก ความเผ็ดร้อนจากสารแคปไซซินเนี่ย มันไม่ได้มีไว้ให้เรากินแล้วสะใจนะ แต่มันมีไว้ไล่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนำที่มาแทะกินผลของมัน เพราะสัตว์พวกนี้มีฟันที่ทำลายเมล็ดได้ แต่แปลกไหม นกกินพริกได้สบายๆเลย เพราะนกไม่มีตัวรับรสเผ็ด และนกช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ได้ดีกว่า พืชมันฉลาดนะ ทีนี้ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไอสารเคมีที่พืชสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวสารพัดอย่างเนี่ย ด้วยความบังเอิญสุดๆ โมเลกุลของมันดันมีโครงสร้างที่ไปพอดีกับตัวรับสัญญาณในร่างกายของมนุษย์เราได้ ร่างกายเรามีระบบที่ซับซ้อนมาก และสารเคมีจากพืชพวกนี้ มันเข้าไปแทรกแซงการทำงานบางอย่างได้ พอเข้าไปแล้ว มันก็ไปกระตุ้นบ้าง ไปยับยั้งบ้าง อย่างเช่นแอสไพริน ยาแก้ปวดลดไข้ในตำนานเนี่ย ต้นกำเนิดของมันก็มาจากสารที่ชื่อว่าซาลิซิน ที่พบในเปลือกของต้นวิลโล พืชสร้างมันขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองจากเชื้อโรค แต่พอคนโบราณเอามาต้มกิน เอ้า หายปวดหัวเฉยเลย เพราะสารตัวนี้พอกินเข้าไปแล้ว มันเปลี่ยนเป็นกรดซาลิไซลิก ที่ไปยับยั้งเอนไซม์ที่สร้างสารก่ออักเสบในร่างกายเราได้ เพราะงั้นมันไม่ใช่จงใจสร้างมาให้เรา แต่เป็นความโชคดีของเราล้วนๆ ที่ไปเจอคลังอาวุธของพืช แล้วฉลาดพอที่จะหยิบมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้ โอเค แล้วคำถามที่ 2 ล่ะ เรื่องที่เรากินปลาทะเลกินสาหร่ายแล้วมันช่วยบำรุงสมอง ชะลอแก่ อันนี้พระเจ้าสร้างมาให้เราอีกหรือเปล่า เคสนี้จะต่างจากเรื่องสมุนไพรนิดนึงนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของสารป้องกันตัว แต่เป็นเรื่องของห่วงโซ่อาหารและสารอาหารที่จำเป็น สารอาหารดัง ๆ ที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่างโอเมก้า 3 ที่เขาว่าดีต่อสมองและหัวใจเนี่ย จริง ๆ แล้วตัวปลาเองส่วนใหญ่ไม่ได้สร้างขึ้นมานะ จุดกำเนิดมันเริ่มจากสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วในทะเล อย่างแพลงก์ตอนพืชหรือสาหร่ายเซลล์เดียว พวกนี้แหละคือโรงงานผลิตโอเมก้า 3 ตัวจริง จากนั้นสัตว์เล็ก ๆ ก็มากินสาหร่าย ปลาเล็กก็มากินสัตว์เล็ก ต่อให้ปลาใหญ่ก็มากินปลาเล็กอีกที สารอาหารดีๆ อย่างโอเมก้า 3 มันเลยถูกสะสมต่อกันมาเป็นทอดๆ ในห่วงโซ่อาหาร พอเราซึ่งเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายไปจับปลาพวกนั้นมากิน เราก็เลยได้รับสารอาหารที่ถูกสะสมมาทั้งหมดนั่นแหละเข้าไปเต็มๆ ดังนั้น เคสนี้มันคือการได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานของเซลล์ในร่างกายเราโดยตรง โดยเฉพาะเซลล์สมองและผนังเซลล์ต่างๆ ที่ต้องการไขมันดีพวกนี้ไปเป็นส่วนประกอบ มันเลยทำให้ร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้น แก่ช้าลง ไม่ใช่เพราะปลาตั้งใจจะบำรุงเรา แต่เพราะเราไปกินสิ่งที่อยู่บนจุดสูงสุดของแหล่งสะสมสารอาหารดีๆ นั่นเอง พอมาถึงตรงนี้ หลายคนคงมีคำถามสุดท้ายผุดขึ้นมาในหัว ถ้าธรรมชาติมันสรรสร้างของดีๆ ขึ้นมาได้หมดแบบนี้ มันจะมียาอมตะไหม เป็นคำถามที่น่าฝันถึงนะ ยาเม็ดเดียวที่ทำให้เราไม่แก่ไม่ตาย ถ้าเอาตามหลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมดคำตอบก็น่าจะเป็น ไม่น่าจะมีทำไมล่ะ เพราะความแก่ของร่างกายเรามันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนสุดๆ มันไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่มันเป็นผลรวมของหลายอย่างที่เสื่อมลงพร้อมๆกัน แม้ว่าจะเป็น DNA ในเซลล์ของเราที่ถูกทำลายสะสมไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่แบ่งตัว เทโลเมียร์หรือส่วนปลายของโครโมโซมที่หดสั้นลงเรื่อยๆ การสะสมของเสียในเซลล์ที่กำจัดออกไปไม่หมด ระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง การจะหาสารตัวเดียวจากธรรมชาติ ที่จะเข้ามาหยุดหรือย้อนกลับทุกกระบวนการที่ว่ามานี้ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มันเหมือนกับการพยายามใช้กุญแจดอกเดียวไขประตูพันบานพร้อม ๆ กัน แต่ถ้าเปลี่ยนคำว่ายาอมตะ เป็นยาชะลอความเสื่อม หรือยาที่ทำให้เราแก่ช้าลงอย่างมีคุณภาพ อันนี้สิเป็นไปได้สูงมาก แล้วจริง ๆ เราก็เจอมันอยู่รอบตัวเรานี่แหละ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่มากมายในผักผลไม้หลากสี สารลดการอักเสบในเครื่องเทศต่างๆ สารอาหารดีๆจากปลาทะเล ทั้งหมดนี้มันก็คือยาชะลอความเสื่อมขนาดเอกที่ธรรมชาติมอบให้เรานั่นแหละ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เราเป็นอมตะ แต่ก็ช่วยให้เครื่องยนต์ที่เรียกว่าร่างกายของเรายังทำงานได้ดีไปอีกนาน สรุปง่ายๆก็คือ พืชไม่ได้สร้างยามาให้เรา แต่เราฉลาดพอที่จะไปขโมยอาวุธของมันมาใช้ ส่วนอาหารดีๆที่เรากินมันคือโบนัสจากห่วงโซ่อาหารที่เราอยู่บนสุด และยาอมตะอาจไม่มีอยู่จริง แต่การใช้ชีวิตให้ดี กินของที่มีประโยชน์ที่มาจากธรรมชาติ ก็คือสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว มันก็ทำให้เรามองเห็นว่าทุกอย่างในธรรมชาตินี่มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยเนอะ ไม่ได้มีใครสร้างมาเพื่อใครโดยเฉพาะ แต่มันคือการปรับตัว การอยู่รอด และความโชคดีของสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ามนุษย์เรานี่แหละ ที่ไปค้นพบความลับพวกนี้ แล้วหยิบมันมาใช้ได้ ก็ประมาณนี้แหละ ลองไปคิดต่อกันดูนะ เวลาเคี้ยวใบกระเพราครั้งต่อไป อาจจะรู้สึกขอบคุณที่มันสร้างสารนี้ขึ้นมาไล่แมลง แล้วเราก็ดันโชคดีที่ได้กินของอร่อยแถมยังช่วยลดอาการท้องอืดได้อีกด้วย